สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สมาชิกที่น่ารักของบริษัท SIAM AFRO สวัสดีท่านรอง
สวัสดีค่ะท่านผอ
โอ้เช้านี้เป็นเช้าวันที่
สามของเราแล้ว
3 แล้วที่เรามาอยู่ประเทศ
ตุรกี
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 อ๋อเกียร์ เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ
ค่ะ เราทานอาหารเช้ากันอยู่ที่โรงแรมนะคะ
และวันนี้ ครับเป็นค่ำคืนเป็นเช้าแห่งความสดใสนะครับ เมื่อวานเราไปเที่ยวกันสนุกสนานมากเลยครับท่านรอง
ค่ะใช่เราไปถ่ายรูป
เราไปดู เราไปดูม้าไม้นะครับ ที่มีประวัติศาสตร์นะฮะยาวนานนะครับและวันนี้เราก็พาสมาชิกมารับประทานอาหารเช้ากัน
ค่ะ
เรามาดูครับว่าอาหารเช้า
วันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองโบราณกันด้วยนะคะทั้งวันเลย
และเราจะไปช้อปปิ้งเสื้อหนังด้วย โอ้ วันนี้คงมีความสนุกสนานน่าดูติดตามชมนะครับ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนจุดไหนบ้างครับ
ค่ะตามมาชมนะคะ
ครับ
I'm fine. I'm fine. <laughs> I'm fine.